Good Life Good Time แบ่งปันช่วงเวลาดีๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีได้ที่นี่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดย KKURadio และเครือข่ายสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ตดไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่บอกโรคได้ ตดแค่คิดถึงก็เหม็นแล้วใช่ไหมคะ แต่ตดเหม็นๆเนี่ยแหละที่บอกโรคได้ว่าตอนนี้ร่างกายกำลังเผชิญภาวะอะไรอยู่ วันนี้ Good Life Good Time at KKU โดย KKURadio และเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น จะมาบอกเล่าข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการตดที่สามารถบอกได้ว่าตอนนี้เรามีความเสี่ยงจะเป็นโรคอะไร ซึ่งหลังจากฟังข้อมูลนี้แล้ว ถ้าหากเผลอตดออกมาเมื่อไหร่ ก็อย่าลืมสังเกตกันด้วยนะคะ หากเราตดเหม็นจนเกินไป แปลว่าร่างกายของเราเนี่ยได้รับไฟเบอร์มากเกินไปแล้ว จนทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะอาหาร และอุจจาระเคลื่อนที่ผ่านลำไส้ได้ยาก จนกลายเป็นอาการท้องผูก ทางแก้ก็คือดื่มน้ำให้มากๆค่ะ และนอกจากนี้ก็ควรลดอาหารที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ลงสักนิด ซึ่งจากการวิจัยขององค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ พบว่าคนเราควรได้รับไฟเบอร์วันละ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กรัมเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ อาการตดเหม็นยังบ่งบอกได้ว่าคุณดื่มเครื่องดื่มอัดก๊าซมากเกินไปหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม โซดา รวมไปถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ แน่นอนค่ะว่าเราก็ควรที่จะลดปริมาณเครื่องดื่มเหล่านี้ลงแต่ถ้าลดแล้วเรายังมีอาการตดเหม็นอยู่นะคะ ก็อาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอหน่อยแล้วล่ะค่ะ นอกจากนี้ที่เขาบอกว่าตดเหม็นระดับขมคอ อื้อหือ ฟังแล้วกลืนน้ำลายยังขมนะคะ มันก็มีอยู่จริงค่ะ ซึ่งถ้าใครเหม็นระดับนั้นสาเหตุส่วนใหญ่มักมาจากการกินอาหาร โดยเฉพาะอาหารที่สร้างกลิ่นได้ทรมานทั้งหมู่บ้าน ก็คืออาหารที่มีกำมะถันสูง อย่างเช่นพวกเนื้อสัตว์ พืชตระกูลถั่ว กะหล่ำปลี หัวหอม สตอ กระเฉด เป็นต้นค่ะ แต่ถ้าเราลดปริมาณอาหารที่มีกำมะถันแล้ว แต่กลิ่นมันยังไม่ลดลง ก็ควรไปพบแพทย์ เพราะอาจเป็นโรคลำไส้อักเสบ หรือลำไส้แปรปรวนได้นอกจากนี้นะคะ ถ้ามีอาการตดเหม็นและปวดท้องไปด้วยหลังการทานอะไรสักอย่าง ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยค่ะว่า คุณแพ้อาหารชนิดนั้นหรือเปล่า ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ อย่างถ้าแพ้แลคโตสในนม ร่างกายจะไม่ดูดซึม และเมื่อมาถึงลำไส้เล็ก ก็จะปล่อยแบคทีเรียออกมาทำลาย ทำให้เกิดกลิ่นตดเหม็นๆนั่นเองข้อนี้เป็นกรณีของคุณผู้หญิงทั้งหลาย เพราะมีเหตุผลมาจากประจำเดือนนั่นเอง ในช่วงที่ร่างกายจะสร้างพรอสตาแกลนดิน ซึ่งช่วยในการขับเยื่อบุมดลูก ถ้ามีเยอะเกินไป จะทำให้อวัยวะภายในหดตัว รวมถึงลำไส้ด้วย และในช่วงเวลาเดียวกันนี้เอง ลำไส้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของแบคทีเรีย เมื่อภาวะทั้งสองอย่างมารวมกัน จึงเกิดกลิ่นตดที่รุนแรงและบ่อยขึ้น ทางแก้คือ งดอาหารที่ย่อยยาก และอาหารแปรรูป ในช่วงก่อนและระหว่างมีประจำเดือนค่ะ อาการนี้เกิดขึ้นจากความเครียดด้วยนะคะ ที่ทำให้พฤติกรรมการกินผิดปกติ เช่นกินมื้อดึก กินอาหารที่ไม่ค่อยได้กิน รวมไปถึงเกิดอาการอึกอึกอักอัก จนเผลอเอาลมเข้าไปเยอะ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้ส่งผลต่อระบบทางเดินอาหารจนเกิดเป็นการถ่ายท้องและการตดบ่อยๆได้ค่ะ และเมื่อเราบอกสาเหตุของการตดบ่อยกันแล้ว เราลองมาฟังวิธีการป้องกันไม่ให้ตดบ่อยมากจนเกินไปในแต่ละวันกันค่ะ หนึ่ง หลีกเลี่ยงอาหารที่รู้ว่าจะทำให้ตดง่าย หากรู้ว่าอาหารอะไรที่ชอบรับประทานในชีวิตประจำวันแล้วทำให้ตดง่าย ให้ลองลดปริมาณการรับประทานอาหารเหล่านั้นให้น้อยลงค่ะ สอง แบ่งมื้ออาหารย่อยในแต่ละวัน บางครั้งการรับประทานอาหารมื้อใหญ่มากเกินไป ก็ทำให้ตดบ่อยขึ้นได้ ดังนั้นให้ลองแบ่งมื้ออาหารที่ต้องรับประทานในแต่ละวันให้ถี่ขึ้น แต่ปริมาณน้อยลง จะทำให้แก๊สในลำไส้ใหญ่อาจน้อยลงและตดน้อยลงได้ค่ะ สาม บริโภคอาหารให้ช้าลง หลายคนมักจะเคี้ยวอาหารเร็ว รวมถึงดื่มน้ำเร็วเกินไป ซึ่งวิธีการรับประทานอาหารแบบนี้จะเป็นการเพิ่มอากาศ เอาลมเข้าไปในร่างกายขณะกลืนอาหาร ดังนั้นการเคี้ยวอาหารให้ช้าลง ค่อยๆดื่มน้ำอย่างช้าๆ และไม่รีบร้อนจนเกินไป จะสามารถทำให้คุณตดน้อยลงในแต่ละวันค่ะ สี่ ข้อนี้สำคัญมากค่ะ หมั่นออกกำลังกายเป็นประจำ เพราะการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทุกวัน วันละประมาณ สามสิบ นาที จะทำให้สุขภาพของคุณแข็งแรง และปริมาณแก๊สในร่างกายก็จะอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมด้วย ห้า อย่ารับประทานอาหารที่มีไขมันสูง เพราะอาหารประเภทนี้จะทำให้การย่อยอาหารของกระเพาะอาหารช้าลง ทำให้เกิดปริมาณแก๊สมากเกินไป หก รับประทานยาไซเมทิโคน เพราะยากลุ่มนี้เป็นยาที่ถูกใช้เพื่อแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ และช่วยขับแก๊สในกระเพาะอาหารและลำไส้ นอกจากนี้ยังช่วยลดอาการจุกเสียด จากแก๊สที่มีปริมาณมากเกินไปด้วย เจ็ด หยุดสูบบุหรี่และเคี้ยวหมากฝรั่ง เพราะพฤติกรรมสองอย่างนี้จะทำให้ร่างกายได้รับแก๊สส่วนเกินเข้ามาในทางเดินอาหารมากเกินไป และ แปด ควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มอัดลม เพราะเครื่องดื่มเหล่านี้จะทำให้เกิดฟองแก๊สเพิ่มขึ้นในทางเดินอาหารค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ฟังเรื่องผายลมหรือตด ไม่ใช่เรื่องตลกตลกน่าขบขันหรือชวนล้อเลียนแล้วใช่ไหมคะ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ไม่ว่าใครในโลกนี้ก็ตดกันทั้งนั้น แต่สิ่งที่สำคัญก็คือให้ลองหมั่นสังเกตตนเองดูว่า คุณตดบ่อยเกินไป หรือตดมีกลิ่นเหม็นมากเกินไปหรือไม่ รวมทั้งมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ เกิดขึ้นหรือไม่นะคะ เพราะตดบ่อยเกินไปหรือตดมีกลิ่นเหม็นมาก อาจมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆร่วมด้วย เพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงภาวะผิดปกติบางอย่างในร่างกายของเราก็เป็นได้ค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ Health และ ไลน์ Today ค่ะ